สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า มื้อนี้อาบน้ำแล้วแล้ว ซักผ้าก็แล้ว นี่จ้า ไข่เค็มและก็ยำ มื้อนี้เฮาสิมากินยำไข่เค็มกันค่ะทุกคน นี่ เราทำน้ำยำไว้แล้ว เราก็จะมาราดเลยนะ ราดไปเลยนะคะ นี่ มันแบบ นี่ฉ่ำๆไปเลย เฮ็ดคนเดียว กินคนเดียวจ้า นี่ นี่ทุกคน ยำเวอร์ นี่เราอยากโชว์ไข่เค็ม เราทำไข่เค็มเองนะทุกคน เนี่ย เราอยากโชว์ไข่เค็ม เราทำไข่เค็มเองนะ นี่ น่ากินมาก เมนูเช้าเที่ยง ยำไข่เค็ม ซิมจ้า ใส่เส้นพร้อม เมนูเคลียร์ตู้เย็นนะคะ วันนี้มีไข่เค็มในตู้เย็นนะ Krupuengทำไว้ นี่ ซิมไข่เหลือง ไข่เหลืองไปด้วยนะคะ คำใหญ่ๆไปเลยจ้า นี่จ้า มาจ้า ไข่แดงคือมันมาก พอดี พวกมึงดองไว้ประมาณ 2 อาทิตย์มั้ง 2 อาทิตย์กว่าแล้ว อ๋อ แซ่บค่ะ มีอะไรอยู่ในครัว ทำให้หมด ไข่แดงยั่วๆ แล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วย มาเคี่ยวลงไปนั่ง ใส่ใบ เนี่ย ไปจ้ะ ซื้อกับเฮ็ดกินเองมันบ่คือกันเด้พี่น้อง เฮ็ดกินเอง ใส่ใจทุกรายละเอียด ทำเอง มันค่อยแซ่บ ได้รสชาติตามเฮามัก ไข่เค็มแซ่บ ไข่เหลืองคือ มัน ไข่เหลือง ใส่ผัก ใส่มะเขือเทศ ใส่ทุกอย่าง ไปจ้า เฮ็ดเป็นเมนูกินเล่นเด้อพี่น้อง เมนูกินเล่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เหมาะกับบรรยากาศร้อนๆ จ้ะ วันหยุดเฮ็ดเวียกเฮือน ซักผ้า กวาดเฮือนจ้ะ เหลือตากผ้าจ้ะ ทันได้ตากผ้า ตอนนี้เที่ยงแล้ว แซ่บ ตักมาทีละน้อยๆ เดี๋ยวมันจะไม่หมด กินไปจะนัว เค็มๆ พอดีนะทุกคน ไม่เค็มมาก อร่อย ไข่เค็มบางร้านมันจะเค็มมากเลยนะ แซ่บๆ จ้า อร่อยมาก กินไข่เค็มเลย ไข่เหลืองคือมันมากอะ แซ่บ วุ้นเส้นก็แซ่บ แค่กินกับวุ้นเส้นก็แซ่บแล้ว ไปจ้าทุกคน ไปตากผ้ากันจ้าทุกคนจ้า ไปตากผ้ากันค่ะทุกคน บายบาย ไปแล้วค่ะ